พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองมือนอนละเมอคอยใจเลื่อนลอยคอยหายเห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี้เอียงอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแปลกแดงหน้าใจอายบ่อยากมาแล้ว ค่ะก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะมีความสุขกับชุดการแสดงของอาจารย์นะคะ
ให้ ให้จานนี้รถตัวตั้งเลย จานนี้รถตัวยังไงเลยขา ยิงแย่ง
สวยๆหน่อย เป็นไดเป็นไดบ่ธรรมดาแม่นบ่ บอกแล้วการแสดงนี้ไม่มีนะคะ บอกแล้วว่าเป็นปัญหาของผู้ฟังและผู้ชมนะคะ
ไปไป
ตั้งแต่เกิดมาครูก็ยังไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเรามาดูพร้อมกัน แขกรับเชิญท่านต่อไป เป็นคนที่อยู่ในใจพวกเราตลอดเวลา เพชรสหรัฐทัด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 ใหม่ ฮ่าฮ่า เพลงนี้มีชื่อว่า ฆ่าให้ตายอ้ายกะ ขอเชิญพบกับนักร้องชื่อดังเพชรสหรัฐทัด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  ในเพลงฆ่าให้ตายอ้ายกะ Are you ready? ส่งเสียงดังๆ สักครู่นะคะสักครู่รอเลยพวกเราไม่เคยเห็นภาพอย่างนี้มาก่อนเลย ว้าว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 
เอาว่าเดี๋ยวค่อยๆว่ากัน
ทนกับคำว่ารัก ลาบ่เคยสนใจ ใน หัวใจบ่ยอมหาฟัง หัวใจเจ้ามีคนอื นทนรอ เพราะใจอ้ายยัง ฆ่าให้ตายอ้ายยังอยากเจอ เพราะเธอคือลมหายใจ บทสุดท้าย ถึงตายอ้ายยัง รอ เหตุ จังได้ ย้อนหัวใจ น้องมีหลายคนหมายปอง สู้อยู่เด้อ ฝากบอกกับน้อง อยากเป็นเจ้าของ ต้องตายตัวอ้ายก็รอ หากกันให้ตาย อ้ายก็บ่เศร้า ฮัก เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่คือความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดครับ มีแต่ใจ เกินร้อยที่คอย เมื่อใดที่เขาเหินห่างไอ้คนห่างๆยังสแตนบาย บอกจากใจ โอ้จำเสียงเตรียมเนื้อร้องแม่เลยครับ นอกใจกันนะขอช่วยร้องหน่อยครับ นี่เสียงผมมือครับจำเนื้อร้องไม่ได้จำปีนก็ได้เล่นไหม เอา ฟังเสียงอินโทรฮะโซโล่โซโล่จากในรุ่น เยอะยังมีเยอะฮะยังมีเยอะหลังเวทียังมีเยอะครับ ฆ่ากันให้ตาย อ้ายก็บ่เศร้า ฮัก เป็นแค่คนรู้จัก บ่ได้เป็นคนรู้ใจ นี่เป็นความจริง ที่น้องต้องการฝากไว้ คำว่าคนรู้ใจ ตายอ้ายบ่มีทาง คำว่าคนรู้ใจ ถึงตายอ้ายบ่มีทาง
ขอเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ เปลี่ยนเปลี่ยนจากเสียงปรบมือเป็นเป็นอันนี้ได้ไหมฮะคุณครูชมพู่ครับ
อันนี้ได้มา สี่สิบ ล้านนะคะ
เออสี่สิบล้านครับ
ไม่ทราบว่าขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะนักร้องนะคะมาจากประเทศไหนคะเนี่ย
เอาได้เลยฮะ โอ้ดูหน้าแล้วน่าจะมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะ
ไม่
ปกติแล้วดิบ้านผมอากาศ ร้อนผมอ้าวมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะวันนี้จะไปโรงเรียนเหรอคะหรือว่ายังไง ดู
อ้าว
ดูจะเป็นรีบๆใส่กางเกงผิดด้านด้วย
โอ้ยผมเปล่าแห้งแห้งอาจารย์น้ำผุแล้วผมเปล่าแห้งใส่ส่งกับว่าถือข้าง
ค่ะขอบคุณ
โอ้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักร้องจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เอาเปล่าแห้งไปเลยไปใส่ส่งมันถือข้างซะเกินพี่น้องเลย
และลำดับต่อ